野花也怕盛开。
ช่วงนี้ ผมได้รู้จัก
รู้จักสาวเหรอ
อ๋อ คล่องแคล่วดี ดื้อนิดหน่อย
คนหน้าตาดีเนี่ยมันได้เปรียบจริงๆนะ รู้ไหมว่าตอนที่ฉันจีบพี่สะใภ้นายนะฉันใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะจีบติดนะ <laughs>
ช่วยผมปฏิเสธหน่อยแล้วกัน
ผู้หญิงคนนี้ฉันเคยเจอเธอสวยนะไม่สนเหรอ
ไม่หรอกครับ ช่วงนี้ ผมได้รู้จัก
รู้จักสาวเหรอ
อ๋อ คล่องแคล่วดี ดื้อนิดหน่อย แต่ก็เชื่อฟังดี
เจ๋งนี่หว่ารู้จักกันตอนลาพักหรือไง
ไม่ใช่ครับ เป็นเพื่อนม.ปลาย
เพื่อนม.ปลายเหรอแล้วทำไมเพิ่งคบกันล่ะ
เมื่อก่อนนี้ ผมดูคนไม่เป็น อ๋อ ยังไม่ได้คบกันนะ
เฮ้ยไม่ใช่มั้ง เธออาจจะไม่ชอบนายมากกว่า เออ <laughs> ฉันว่าคงไม่ถึงขั้นนั้นหรอก <laughs> เขี้ยวเล็บยังใช้ได้นี่
ดีนะที่คราวนี้ฉันไม่เป็นอะไร ไม่งั้นเงินในบ้านที่มีอยู่แค่นี้ไม่พอใช้จ่ายแน่
ในเวลาอย่างนี้ถึงรู้สึกว่าลูกไม่ต้องก้าวหน้าในงานมากหรอก อยู่ที่บ้านเก่าของเราหางานทำในเมืองเล็กๆ ทำพวกด้านการเงินก็ได้ มีเวลาแล้วก็เป็นอิสระหน่อย
ฉันมีเรื่องจะถามนายหน่อย ถ้าหากว่าใช้เวลาหลายเดือนจริงๆเรื่องการลงทุนน่ะยังจะรอนายไหม หรือว่า นายจะไม่สนทางนี้เราทิ้งพวกเราไปเลย
วีถู นายทำให้ฉันผิดหวังจริงๆ
รู้ไหมว่าทำไมฉันถึงไม่เคยรั้งนายเอาไว้เลย เพราะฉันคิดว่าถึงยังไงนายก็ไม่ไป
ฉันเป็นคนที่อยากให้นายเป็นวิศวกรอวกาศต่อไปมากกว่าใครๆ
เฉียวจริงๆ
ฉันต้องไปทำงานต่างเมืองสักระยะยังไม่มีกำหนดกลับ
ฉันก็ว่าทำไมคุ้นจัง วันนี้เห็นโฆษณา นึกขึ้นมาได้ เพื่อนของนายวันนั้นก็คือเฉียวจริงๆ
มีเวลามากขึ้นอยู่ด้วยกันมากขึ้น
อาจารย์ครับขอโทษนะครับ ผมเพิ่งเห็นวีแชทของอาจารย์ ใช่ครับ
เฉียวจริงๆ
ฉันต้องไปทำงานต่างเมืองสักระยะยังไม่มีกำหนดกลับ JX ก็เพิ่งส่งไปได้ปีกว่า มีอายุการใช้งานที่ออกแบบไว้5 ปีภารกิจยังไม่สำเร็จเลย ยังไม่ได้สำรวจดาวอีกหลายดวง
นายนี่ก็เกิดอารมณ์ศิลปินขึ้นมาซะงั้นน่ะฉันขอแก้หน่อยนะ JX น่ะทำภารกิจสำรวจโลก
ไว้ปอของกระต่ายหยกบอกไว้แบบนี้ มีคนเคยบอกผม พี่นี่ไม่ใฝ่รู้เลยเนอะ
<laughs> มองในแง่ดีหน่อยสิ JX ไม่เหมือนที่โคบลาอย่างน้อยพวกเราก็ปรับตำแหน่งหันเข้าหาดวงอาทิตย์ได้แล้วการชาร์จไฟปกติ 2-3 วันนี้น่ะ แต่ละเรื่องแต่ละด่านมันลุ้นน่าดูเลย พวกเราเจอว่าระบบควบคุมทิศทางอาจจะเกิดความผิดปกติแต่คิดไม่ถึงว่าจุดเชื่อมต่อหลักจะเสียหายไปด้วย
จริงสิ ตอนนี้มอเตอร์ควบคุมทิศทางที่บังคับให้หันหาผิวโลกต้องใช้เครื่องสำรองทำงาน พวกเรายังต้องปรับแผนการทำงานให้ดีขึ้นหน่อย ผมเข้าไปก่อนนะ
เฮ้ย ยังกินไม่เสร็จเลยนี่
ผมอิ่มแล้ว
พวกบ้างาน
ดาวเทียมได้เข้าสู่โหมดปรับทิศเข้าหาพื้นโลกแล้วครับสถานการณ์ปกติค่าระบบต่างๆปกติพร้อมสำหรับภารกิจตามวงโคจรในขั้นถัดไป
เยี่ยมมาก
เยี่ยมเลยสุดยอด
สุดยอดจริงๆ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ปลาบปลื้ม
เยี่ยมมากครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะขอบคุณ
ขอบคุณที่พวกคุณร่วมมือกับพวกเราในภารกิจกู้ดาวเทียมดวงนี้
ผมว่าต้องให้เด็กหนุ่มพวกนี้รีบไปพักผ่อนกันก่อนหลายวันมานี้แทบจะไม่ได้นอนกันเลย หัวหน้าหูครับพูดตามตรงนะหนุ่มๆจากหน่วยของคุณเนี่ยฝีมือใช้ได้เลยนะครับ เยี่ยมจริงๆ
ของพวกคุณก็เหมือนกันนั่นแหละ มีแต่คนมีฝีมือ
โอ้ครับ <laughs> ดีนะครับผลัดกันชมคุณชมผมผมชมคุณ อย่างนี้ร่วมงานกันได้นาน ชนะ ออกจากทีมเพื่อกลับสู่หน้าหลัก ตกลง กระต่ายหยกตำยาชวนคุณร่วมทีมแข่งโหมดแรงกิ้ง ตกลง ทำลายป้อมศัตรู
Triple kill. You have slain an enemy.
มือเด็ดปุย ฝ้ายจัดการคู่ต่อสู้สำเร็จ มือเด็ดปุยฝ้ายแผงฤทธิ์
Rampage. An enemy has been slain.
คุณตายแล้ว
Triple kill.
กระต่ายหยกตำยา
First blood. Victory.
ชนะรวดครั้งที่10
จริงๆฮะจริงๆฮะทำไมอาจารย์อุ๋ยอยู่ข้างล่างล่ะฮะเธอทิ้งเขาไว้ข้างล่างไม่ยอมให้ขึ้นมาใช่ไหม ฮะ
你越过星海，携着光而来，我心若尘埃，
กระต่ายหยกตำยาชวนคุณร่วมทีมแข่งโหมดแรงกิ้ง
不染清白，爱别出心裁，烟火被星辰青睐。转身才明白，星空了愉快，思念已星河，翻涌成海，烟花也闪耀，给星辰未来，只要你在。烟花也怕盛开，看着你眼里光暗了下来，才笑自己活该。
ยังโกรธอยู่ไหม?